ถ่ายรูปอ่ะยังมีเปลี่ยนมุม แต่ผมรักคุณอ่ะไม่มีวันเปลี่ยนใจนะ
เนี่ยเปิดขวด แล้วเนี่ยเปิดหน้าจอ ส่วนเนี่ยเปิดประตู แล้วเมื่อไหร่หนูจะเปิดใจ
เบื่อความโสดอยากเป็นคนโปรดของคุณ
ได้โปรดให้น้องได้มองพี่นาก็แค่คนธรรมดาพี่สัญญาจะดูแล
กลางคืนยังมีพระจันทร์ กลางวันยังมีพระอาทิตย์ แล้วกลางใจเธอต้องมีเราแล้วปะ
การบินไทยอ่ะรักคุณแค่เท่าฟ้า ผมมารักมากกว่าอยากรู้ไหมรักมากเท่าไหร่อ่ะเท่าโลกอะครับ
ความรักก็เหมือนยางใน แตกนอกไม่เป็นไร แต่ถ้าแตกในนะลำบากเลย
ไม่ต้องมาถามนะคำคมอ่ะคิดไม่ออกหรอกบอกรักเป็นอย่างเดียว
Okay, I love tick.
Talk.
I love face.
Book.
I love you.
Ouais, gros, tu joues à quoi là?
Hein?
Tu joues à quoi là, gros?
Non, mais c'est YouTube, c'est YouTube. C'est YouTube, c'est
ใช่ฮะมึงคำคมอ่ะมีเป็นพัน แต่เธอน่ารักจังอ่ะต้องเสียกี่ตังค์เราถึงจะได้เธอ
ความรักที่เราให้เธออ่ะมันยังไม่พอใช่ไหม งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราให้อีก
ส่งคำว่ารักไปหมุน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 ติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ
ยังไงก็อายแล้วอ่ะถ้างั้นก็ I love you เลยแหละกัน
แอบชอบอยู่รู้ตัวได้แล้ว
ได้แค่เพียงบอกรักเธอรักเธอในใจ
ผมรู้แล้วว่าทำไมคุณชอบสาบผมชอบดูแลผมชอบนวดผมอ่ะเพราะว่าคุณรักผมใช่ไหม
ถ้าน้องคบกับพี่ พี่จะพาไปขอทานครับ
ยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอยากเธอยิ่งอื่นจะไม่มองหรือไปสมตา
โตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต แต่ถ้าโตแล้วมีเราเป็นคู่คิด น่าจะนำชีวิตไปสู่สิ่งที่ดี
สุดท้ายปกติก็เป็นคนคิดมาก แต่เรื่องท่ายากอ่ะก็คิดได้เยอะอยู่นะ
อยากอ้วนให้ไปกินชีส แต่ถ้าอยากลองซีดให้มากินพี่นะน้องนะ
นมบ่ทันเต็มเสื้อสอน ไผสอนให้เจ้าหลายใจ
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะเธอไม่ใช่หรอ จะมาเรียกร้องอะไรอ่ะ เป็นคนเริ่มก่อน
ตอนกูอกหัก กูก็คิดอยู่ว่ากูสิเมาเพื่อลืมเขา แต่กูก็ลืมไปว่าตอนเขาลืมกู เขาบ่ได้เมา
มีคนบอกว่าถ้ารู้ว่าคบกันและสักวันหนึ่งต้องเลิก ขอถามอะไรหน่อย แล้วมึงหายใจทำไม ถ้ามึงรู้ว่าสักวันหนึ่งต้องตาย
พี่
ครับผมมีอะไรครับ
พี่รักหนูไหม
รักครับ รักมากด้วยจำไว้ไอ้บื้อ
หนูขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรล่ะครับ บอกมาได้เลย
พี่อย่าสัญญากับหนูนะ ว่าจะไม่ทิ้งหนูไปไหน
ทำไมหรอ
ก็ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครทำได้เลยสักคนเดียว
พี่จะไม่ขอสัญญาว่าจะไม่ทิ้งหนูไปไหน แต่พี่ขอสัญญาว่าจะดูแลหนูตลอดไปนะ พี่รักหนูนะไอตัวเล็ก
หนูก็รักพี่นะ
เตงถ้าสมมุติเตงได้มีโอกาสไปเดทกับสาวครั้งแรกอะแบบ2 ต่อ 2อะเตงจะเปิดเพลงอะไรให้สาวฟัง
ก็เพลงแม่ฮ้างไง
<laughs> เดทแรกนี่แม่ฮ้างเหรอยังไงวะ
เอาไม่เคยฟังเหรอ
ยังไง
ก็ถือเจาะถือเจาะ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 
ตอนที่เตงเจอเขาครั้งแรกอะเตงรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว้าวอ่ะ
นี่
แล้วมึงอะเจอกูครั้งแรกรู้สึกยังไง
ไม่ว้าวอะกูไม่เห็นจะว้าวเลย
มึงเอาความจริงมาพูดเถอะว่ะ
<laughs> เอาก็พูดความจริงว่าไม่ว้าวก็คือไม่ว้าวไง
แหมเจอกันไม่กี่ชั่วโมง
ทำไม
มึงก็จะยัดเยียดความเป็นเมียให้กู
<laughs> ฉันกล้า
กูเกือบชีวิตไม่รอด
เกินไปกูเป็นผู้หญิงยิงเรือนะ
เธอคะ เดี๋ยวขอไปนอนก่อนนะคะ
โอเคครับ
เธอก็รีบนอนนะ อย่านอนดึกล่ะ
โอเคครับ
ไปก่อนนะคะ เธอมึงเขากูไปก่อนนะ โอเคเพื่อน
ความจริงถูกเผยก็เลยต้องถามดู น้องอยากรู้ว่าไปหักกับเขาตั้งแต่เมื่อใดโดนไปกลับมาเว้ากับข้าเจ้านี่โดนไปลอยมาพอกันละบ่ละโดนไป แต่ยามใดหรือเห็นว่าน้องเป็นควายเรื่องไงจึงปิดบัง